สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่สายเกมเมอร์ด้วยครับวันนี้มา My Singing Monsters กันต่อนะครับ เพื่อนๆเมื่อกี้เห็นตัวอะไรไหม สติทสติท <laughs> มาแล้ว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 เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม เพื่อนๆเห็นตัวอะไรไหมเอ่ย สติท ใช่ไหมสติทไหมสติทสีขาว <laughs> ผมรออีกตัวก่อน ย้ายฝั่งแน่ๆนี่มาโผล่ฝั่งนี้แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพื่อนๆเห็นตัวอะไรไหมเอ่ย ตัวอะไรบินอยู่ <laughs> อยากได้ตัวเนี้ย ทำยังไงดีอะ จับใส่กรงได้ไหม หาอะไรช้อนมาเลี้ยงในเกาะดีกว่านะครับ ตอนนี้อยู่ที่ฝ่ายเฮเว่นนะครับ แล้วก็หลังจากที่ บีด น้องหม่อนแล้วก็ฟักมาเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้เราก็มา จุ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 มา เขาเต้นด้วยนะทั้งเต้นทั้งเป่าเลยนะตัวนี้นะ เป็นนกนะครับผสมหินผสมไฟนะครับนกผสมหินผสมไฟนะครับ เป่าด้วยเต้นด้วยนะเหมือนไอ้นี้นะเขาเรียกอะไรนะทำเป็ดนะครับ แต่หน้าเหมือนยุงนะไม่ใช่หน้าไม่ค่อยเหมือนเป็ดเท่าไหร่ เฮ้ยดูดิดูดิโอ้ไปแอบอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ อุ้ย ขอฟังเสียงสักนิดหนึ่งนะครับ เอ้ยนี่ไง เฮ้ย เอาได้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวตัวต่อไปผมต้องบีบเป็นนกนะครับผสมกับตัวนี้นะ นี่ใช่ไหม เอาได้ด้วยต้องบอกว่ากดทีเดียวได้เลยนะครับ เฮ้ยเสียงดีด้วยนะเพื่อนนะครับเสียงค่อนข้างดีเลย น้องทานตะวันนี้เขาเสียงเขาไม่เข้าพวกกันดิเอายังไงดีล่ะเนี่ยอ่ะเปิด ให้มาร่วมวงกับเขาฟังนิดนึงนะครับเสียงไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ ดูท่าน้องทานตะวันก็ขึงขังน่าดูนะ ตัวน้องทางฝั่งขวาครับที่ตัวคล้ายๆกับ มาลงแมลงนี่เขาเป็นกองนะครับ เฮ้ย ตกใจ <laughs> ตกใจน้องทานตะวันหมดเลย คู่มาตกใจเลยเมื่อกี้ที่ผม น่ะ เพลงก็จบกันไปแล้ว <laughs> บอกแล้วว่าเสียงไม่เข้าเสียงน้องทานตะวันอะนะครับไม่เข้าไม่เข้า ก็มี4มือนะครับมี4มือ2ขานะครับ2ลูกตาแล้วก็ปากยาวๆนะข้างบนก็มีแบบเป็นแบบปุ่มๆเอาไว้กดนะครับคล้ายๆนี่แหละทำเป็ดนั่นแหละครับ โอ้ย แต่เวลาแบบส่งเสียงนี้ก็ปากก็จะยาวขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็เต้นด้วยนะอันน่าเอาเรื่องอยู่นั่นไง <laughs> เขาเปลี่ยนท่าเต้นหลายท่าด้วยนะครับ <laughs> ค่อนข้างชอบนะค่อนข้างชอบนะ เดี๋ยวผม น้องใหม่น้องใหม่ตัวนี้ก็ต้องถือว่าเป็นน้องใหม่สำหรับเกาะเราเหมือนกันนะครับ อยากได้อ่ะ บินถ่ายเข้าไปหลังเกาะแล้วนะครับ แหมดูยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ อันนี้ต้องปล่อยหลับไปก่อนนะเพื่อนๆนะครับ ย้ายก่อนย้ายก่อน ต้องบอกให้ไปยืนหลับฝั่งนู้นเลยนะครับ เอ้ย เขาชอบตัวไหนอะชอบตัวนี้เหรอ อ๋อเขาชอบตัวนี้สิ ผมแยกออกมานี่ หัวใจลดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย เออน่ะ เห็นไหมแต่ว่าชอบตัวนี้นะครับ เออ นั่นแหละจะจัดเอามาให้เข้าเฟรมเฉยๆแหม แยกแป๊บเดียวเอง สนุกสนานนะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ <laughs> สวัสดีครับ
Ba-da-da-dum, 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 dum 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 dum, ba-da-da-dum, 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 dum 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 dum, ba-da-da-dum, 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 dum dum dum. Dum, ba-da-da-dum, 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 dum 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 dum, ba-da-da-dum, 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 dum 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 dum, ba-da-da-dum, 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 dum dum dum.